โอเคครับท่านผู้ชมก็สิ่งที่กำลังจะเกิดตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นเส้นตรงหน้าธรรมศาสตร์นะครับมอธรรมศาสตร์ตรงนี้มันจะเกิดเหตุกันบ่อยมากนะครับผมแต่ว่า ครั้งเนี้ยผมดันเอากล้องมาไงคือทดสอบกล้องเพราะว่าก่อนหน้านี้กล้องมันมีปัญหานะครับก็เลย พอก็คือง่ายๆคือมันโดนน้ำนั่นแหละแต่คราวนี้พอมันแห้งแล้วก็เอากลับมาใช้งานได้ปกติผมก็เลยจะมาเทสดูนะครับ ดันเกิดเหตุพอดี ซึ่งเหตุก็ไม่ได้มาจากอะไรเลยเกิดจากความมักง่ายของคนนี่แหละ นะครับถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับเลน ส่วนคนส่วนใหญ่นี่เขาจะมุ่งตรงไปเส้นคลองหลวงนะครับ หรือเส้นอะไรก็แล้วแต่ที่จะไปทางคลองหลวงเขาจะวิ่งกันสองเลนขวาหรือไม่ก็เวทเลนขวาเลยมันจะมีคนบางประเภทนะครับที่มักง่ายนะครับคือมุ่งแต่จะไปปาดเข้าข้างหน้าเขาจะออกไปเลนเลน เลนที่สามฝั่งซ้ายมือนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนแหละอ่ะบางคนก็อยากกลับบ้านไวใช้วิธีทางลัดแต่คุณลืมอะไรไปเปล่าว่าคนด้านขวาเขาต่อคิวกันมา ตั้งนานตั้งนานนะครับ อ่ะมันก็เลยเกิดจาก อารมณ์ส่วนตัวกันแหละเออ นะครับจึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ ก็เกิดจากการไปปาดกันนั่นแหละคือขอเข้าแล้วอีกฝั่งหนึ่งคือคงไม่ยอมหรอกมั้งนะครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ซึ่งก็ต่อหน้าผมเลยไปเดี๋ยวพาไปรับชมกันเลย
โอ้โห ก็สุดเกิน ไม่ยอมกันเลย เนี่ย ขยันเบียดกันดีนัก เส้นเนี้ยประจำ เออ อ่ามาอีกคันนึงละ ใจเย็นๆกันนะวัยรุ่นนะ ใจเย็นๆ ถึงบ้านเหมือนกัน ใจเย็นๆ อ่าเส้นนี้แม่งเป็นเส้นที่ไม่เหมาะกับการขับรถยนต์จริงๆ แล้วผมทำงานแถวนี้ด้วย บอกเลยรถยนต์แทบไม่จำเป็นอะบ้านผมอะ จอดกันจนยางเสื่อมหมดแล้ว ไปที่ไปทางไหนแม่งก็ติดไปหมด ขับมอไซค์กลับบ้านแบบชิวๆอะ ถ้าเกิดว่าผมขับรถยนต์มาทำงานใช่ป่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบชนหมาแล้ว ถ้าเกิดขับรถขับรถยนต์กลับบ้านเงี้ย มันก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเลยนะกว่าจะถึงบ้านนะ แต่ถ้ามอไซค์ก็ประมาณสามสิบนาที คือแบบต่างกันเยอะ สำหรับคนที่อยู่ประเทศรังสิตเขาจะรู้ดีนะครับอันนี้ก็จะอยู่แถวธรรมศาสตร์นะเส้นนี้แม่งทำถนนกันอยู่ คนแถวนี้เขาจะรู้กันดีนะ ขับรถยนต์นี่คือต้องทำใจเลยอะ โอ้เทสลาไม่เอาเทสลาลูกใจเย็นๆเทสลา ไปทะเบียนประมูลด้วยโอ้ my god หนีดีกว่าอย่าอยู่ใกล้ๆเลยเสี่ยง โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวลูกไฟเลี้ยวอยู่ไหน โอ้เสียงกล้องซะเหลือเกิน เวลาขับผ่านที่ชุมชนเราก็ต้อง ขับเบาๆนิดนึงนะครับผม